เอาละครับทุกคน วันนี้นะผมนะก็จะมา speed run ในเกม Minecraft นะทุกคน โดยการฆ่า Ender Dragon ให้เร็วที่สุดนะทุกคน มาดูกันนะว่าผมจะทำเวลาเท่าไหร่ โอเค งั้นเรามาเริ่มกันเลย 3 2 1 โอเค ไปหาของกันหาของกัน เฮ้ยนั่นมันอะไรวะนั่น เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรวะนั่น ผมต้องรีบไปดูละคืออะไรวะ เฮ้ย มีคนขุดหลุมไว้ มีคนแบบ ทิ้งสมบัติตั้งไว้ให้ด้วยทุกคน โอเค ผมจะขุดเลยนะเอ้ย นี่ไงกล่องดำๆอะไรไม่รู้ โอ้ต้องรีบขุดละ จะมืดเลยนะทุกคน ตอนนี้เนี่ยไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว โอเค มา speed run โอ้ย เดี๋ยวนี้มันอะไรวะเนี่ย อันนี้ผมไม่ได้จัดฉากนะทุกคน อันนี้ก็คือ ผมสุ่มมานะทุกคน เป็น world ที่ผมสุ่มมาเลย เฮ้ย เดี๋ยวแป๊บนึงนะ โอเคทุกคน นี่นี่นี่โอ้โห ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะเมื่อกี้เนี่ย ผมก็แค่แบบ ตกใจอะไรเล็กน้อยเฉยๆนะ ไม่ต้องสนใจนะทุกคนเมื่อกี้เนี่ย เอ้ย นี่ไง นี่ไง โอ้โห โคตรชิวอ่ะ ไป let's go let's go มามาผมพร้อมจะชนะแล้วตอนนี้อ่ะ โคตรชิวอ่ะทุกคน มามามา อันนี้คือผมไม่ได้จัดฉากนะ ผมแบบตั้งใจคือผมสุ่ม world เข้ามาเลยนะผมสุ่มเข้ามาแล้วก็เจอแบบนี้เลยนะ ผมไม่ได้จัดฉากแม้แต่นิดเดียว โอเค ไปไปไป มังกรอยู่ไหน โอเค นั่นไง เราจะไปฆ่ามังกรแล้วนะ ไปไปไป let's go let's go เอ้ย command block ผมก็งงนะ มันมานี่ได้ไงวะเนี่ย เฮ้ยนั่นไง เออ นี่เห็นไหมทุกคน โอ้โหย วางไงนะ วางไงนะ เฮ้ย ผมใช้โหมด survival อยู่นะทุกคนไม่ต้องสนใจนะ มามา นี่ เห็นไหมเห็นไหมโอ้โห โคตรชิวอ่ะ โอ้โห ตายเลย ไป let's go กลับบ้านกลับบ้าน โอ้โห เวลากี่วิเองวะเนี่ย อันนี้โคตรชิวอ่ะ ผมไม่ได้ใช้คำสั่งเลยนะทุกคนเมื่อกี้เนี่ย ผมไม่ได้ใช้คำสั่งเลย เร็วจัด โอ้โห ใครชอบคลิปนี้ฝากทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด sub ให้ผมด้วยวันนี้ไอก่อนนะทุกคน บ๊ายบาย